นี่ครับ อันนี้ข้าวเกรียบงาโบราณ จะบอกว่าเขาขายมาไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้วนะ แล้วก็ที่อยากกินเลยคือหนึ่งอ่ะยืนอยู่ร้านเมื่อกี้กินเข้าไปแล้วก็มาแวะเลย ใช่แล้วก็ย่างยังย่างเตาถ่านอยู่นะ ยังเป็นย่างเตาถ่านแล้วเนี่ยดูไวมากนะครับ มันต้องกลับไวแบบนี้แหละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสีมันจะไหม้แบบไม่สวย แต่นี่เขาย่างแบบไม่ไหม้แบบสีแบบไม่ได้ไหม้เกรียมน่ะ
ใช้น้ำตาลโตนดด้วย
น้ำตาลโตนดใช่ ใช้น้ำตาลโตนดด้วย แล้วก็ถุงละ20 บาท เดี๋ยวจัดไปเลยครับกลิ่นหอมไปถึงตรงนู้นน่ะ ต้องมาลองนะฮะ ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีครับผม
ครับ
นี่ครับชื่อร้านนี้เลยนะครับ ข้าวเกรียบงาโบราณครับมาจากเพชรบุรีนะเจ้าเก่า นี่มาตามได้ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะครับ
สั่งได้นะครับมีส่ง
มีส่งด้วยนะครับ นี่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นดิบหรือว่าจะเป็นย่างแล้ว
จะบอกว่ามีเป็นแผ่นที่ยังไม่ได้ย่างด้วย แล้วก็ย่างแล้วก็มีต้องมากินที่นี่นะ ต้องมากินสดๆจากเตานะไอ้อย่างเงี้ยคือยังไม่ได้ย่างเตานะ แต่ถ้ากินแบบนี้ก็ได้นะ
ได้มันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบมัน
กินแบบ มันจะเหนียวเหนียวนึบๆอ่ะ
คือแห้งเนี้ยมันก็จะได้ความกรอบด้วย
ใช่แต่ผมได้กินเพราะว่าเขาว่าย่างกลิ่นนู่นลอยไปนู่น
<laughs> มันใช้ข้าวใช้น้ำตาลโตนดกลิ่นจะหอมหน่อย
ดูดิ อันเนี้ยซื้อแบบนี้ก็ได้ หรือจะซื้อแบบนี้ก็ได้ข้าวเกรียบโบราณเนี่ยนะครับเขาจะมี2แบบ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยก็คือเก็บได้1เดือน อันเนี้ยได้1อาทิตย์นะครับ แล้วก็อิสลามทานได้ด้วยนะที่สำคัญ ต้องมาลองครับ
มีร้านเราร้านเดียวด้วยนะ
ผมลองกินชิ้นหนึ่งได้ไหม
ได้
นะครับเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะถุงละ20 บาทเท่านั้นนะครับโอ้
ย่างเองแล้วค่ะ
ใช่ล่าสุดก็ย่างเองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไหม้เป็นที่เรียบร้อย นะครับเขาย่างสวยแล้วเราก็คือ ทำไม่เป็นอะนะทำให้ดูเหมือนมืออาชีพเท่านั้นเอง มาได้เลยครับ ตลาดสามชุกนะครับ
ต้องไวกว่านี้หน่อยต้องไวกว่านี้หน่อย
ใช่ตอนนี้ผมเซ้งร้านพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะ ผมไม่กลับกรุงเทพแล้วครับ
<laughs>
นะฮะอันนี้เนี่ยต้องย่างดีๆ
ก็ขายแล้วค่ะ
ไม่นะครับไม่แล้ว ไม่แล้ว ไม่แล้ว ไม่แล้วไม่แล้ว เดี๋ยวกินไม่ได้
ไม่เอาแล้วครับทีนี้
อืม
อ๋อมันต้องแบบ
โอ้มือระวิงมากเลย
ปึ๊บปึ๊บให้ร้อนร้อนเลย
ขึ้นอยู่ก็คือว่าเรา
อ่ะ นี่มันต้องมืออาชีพ
การใช้บังคับไฟอ่ะเข้าใจไหม
มันอยู่ก็คือไฟก็ต้องแบบไม่ร้อนด้วย
ถ้าเราเขี่ยไปแล้วปุ๊บเราต้องใช้ความไวแต่ถ้าไฟอ่อนก็ไม่เป็นไร
สม่ำเสมอหรือว่า ถ้าไฟอ่อนก็
อืม
ช้าเราช้าได้ขึ้นอยู่กับตัวเราบังคับไฟครับ
ครับ เนี่ยมันต้อง
แต่เคล็ดลับตรงนี้ก็คือว่าถ่านเนี่ยวันเดียวไม่ดับนะครับ อยู่ได้2 วัน
เพราะเราใช้ที่เท้าอบ
ได้2 วัน
คือถ้าเราคิดว่าเราจะนึ่งต้มหรือตุ๋นอะไรก็แล้วแต่ผมแนะนำให้ใช้เตาแบบนี้ครับ
ใช่ใช่กลิ่นมันแบบเนาะมันเสน่ห์มันอะกลิ่น
และอันเนี้ยมันจะเคี่ยวได้ตลอดความร้อนมันอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนครับ
ใช่ค่ะถ้าใช้เตาถ่านนะกลิ่นหอมมันจะออกแต่ถ้า
เห็นร้านประมาณนี้ไหมฮะประมาณเมตรครึ่งแค่นี้เลยนะ ผมคุยกับพี่เขานะ ส่งบ้านส่งรถเลี้ยงดูครอบครัวได้ตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้วผมจะต้องมาแถวนี้ผมต้องมาเปิดร้านคู่กับพี่เขาเนี่ย
อืม
เป็นร้านรถเข็นแค่นี้เลยนะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยคือรอเข้าแถวรอแล้วก็มาจากเชียงใหม่ไกลๆอย่างเงี้ยชอบสั่งกันไปกินนะครับและที่สำคัญเนี่ยยืนทำอย่างเงี้ยฮะวันละพันกว่าแผ่น ประมาณแบบไม่รู้อะเป็นไม่รู้กี่สิบถุงกี่ร้อยถุงอะเนี่ยส่งบ้านส่งรถส่งลูก ตอนนี้เริ่มคิดแล้วนะผมว่าจะให้พี่เขาสอนให้แล้วล่ะตอนนี้ คิดว่า <laughs> เริ่มคิดแล้วแต่ที่สำคัญอ่ะคือ ที่อยู่ได้20กว่าปีคือ1รสชาติ ต้องคงที่
สำคัญเลยครับ
รสชาตินี่คือทุกแผ่นอะมันต้องคงที่
ต้องสำคัญต้องสม่ำเสมอ
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยแล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรไม่หวานเกินไปอ่ะผู้สูงอายุทานได้ตอนนี้เริ่มจะอยากจะเปลี่ยนอาชีพแล้วคิดว่า มันย่างอย่างนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย
ให้ออกงานจากราชการนะแต่ย่างให้ทันลูกค้าอย่างเดียวพอ
ย่างให้ทานอย่างเดียว
ทีนี้มีหมด3 ร้านครับ
อ๋อมีสามแล้วก็
แต่รสชาติไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับตัวเรา
อ๋อ
ว่าทำรสชาติออกมาได้แค่ไหน
ครับครับ